สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแมนนี่บ้านมีสุข กลับมาเจอเจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปรีวิวบ้านของเรานะ วันนี้ผมพาทุกคนมาอยู่ที่ลำลูกกาคลองห้านะครับ นะบ้านหลังนี้อยู่ในโครงการ Eco House นะครับเป็นบ้านแฝดนะ ซึ่งให้อารมณ์เหมือนสไตล์บ้านเดี่ยวเลยนะครับสำหรับบ้านหลังนี้นะ หน้าบ้านเป็นทรงนี้เลยนะค่อนข้างแบบว่าทันสมัยเนาะดู modern modern ไปเลยนะครับ อ่า ใครที่กำลังหาบ้านงบไม่เกินสี่ล้านแนะนำเลยนะครับหลังนี้นะเพราะว่าในโครงการค่อนข้างเงียบสงบและเป็นส่วนตัวสูงนะครับไม่ค่อยพลุกพล่านเนาะ อ่าส่วนด้านในจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรารับชมรีวิวไปพร้อมๆกันนะครับ ก่อนเข้าไปชมในตัวบ้าน นะเดี๋ยวผมให้ดูทางเข้าก่อนนะครับ อ่าเนี่ยเห็นไหมถนนทางเข้าค่อนข้างกว้างนะครับ อ่าไม่ค่อยแออัดเนาะอ่ะ ซอยที่เลี้ยวเข้ามาจะอยู่ตรงนี้นะครับเลี้ยวเข้ามานิดนึงจากถนนเมนเป็นเป็นถนนเมนเส้นที่สองนะ แล้วก็โครงการเนี่ย อ่าจะยาวเข้าไปด้านในเลยนะของเราจะอยู่ต้นต้นโครงการเลยนะครับ อ่า สวัสดีครับ อ่าเดี๋ยวให้ดูเนี่ยเห็นไหมโครงการนี่คือเป็นโครงการใหญ่นะยาวเข้าไปถึงนู่นเลยนะ เห็นไหมอันนี้เป็นเป็นเพื่อนบ้านนะวิวเพื่อนบ้านเป็นแบบนี้นะครับ อ่า อ่าโอเค เราเข้าไปดูในตัวบ้านกันนะครับ ในตัวบ้านเนี่ยนะโซนด้านหน้า จะสามารถจอดรถยนต์ได้ถึงสองคันเลยนะครับ อ่ารถยนต์ขนาดใหญ่อย่างพวกกระบะ Fortuner หรือรถตู้เงี้ยสามารถจอดได้เลยนะสองคันเลยนะ อ่าจอดได้สบายๆเลยนะครับซึ่งถ้าเป็นบ้านมือหนึ่งในโครงการหลังอ่าอ่า ในโครงการเนาะในโครงการนี้เป็นบ้านมือหนึ่งหลังคาหน้าบ้านเนี่ยจะไม่มีให้นะครับ อันนี้เป็นส่วนต่อเติมที่เจ้าของบ้านคนเดิมเขาต่อเติมไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับบ้านหลังนี้นะซื้อไปไม่ต้องต่อเติมอะไรเพิ่มนะครับ นะก็อาจจะซื้อเฟอร์นิเจอร์บางส่วนเข้าไปนะครับก็ลองเลือก ตามใจของคนที่จะได้เป็นเจ้าของได้เลยนะในส่วนเฟอร์นิเจอร์ที่จะซื้อเพิ่มเข้ามาอย่างพวกโซฟาโต๊ะกินข้าวอะไรพวกนี้นะครับ นะ อ่ะดูพื้นที่ข้างบ้านในส่วนฝั่งนี้นะ อ่าฝั่งนี้ สามารถเดินทะลุไปด้านหลังเดินอ้อมตัวบ้านได้เลยนะ ตรงนี้จะเป็นแท้งนะครับกับปั๊มน้ำเนาะติดตั้งเอาไว้ตรงนี้นะครับ ปั๊มน้ำที่ติดตั้งไว้ก็เป็นปั๊มน้ำแท้งน้ำขนาดใหญ่บรรจุ หนึ่งพัน ลิตรเลยนะ อ่า ตรงนี้นะครับเตรียมเอาไว้ให้เป็นที่ชาร์จ รถยนต์ อี วี นะครับใครที่ใช้รถยนต์ไฟฟ้าก็สามารถชาร์จได้นะเพราะว่าเตรียมพื้นที่เอาไว้ให้แล้วนะครับ พร้อมมากเลยนะครับสำหรับบ้านหลังนี้นะ ใครที่เลี้ยงน้องหมาก็ตอบโจทย์นะครับเพราะว่ามีพื้นที่ให้น้องวิ่งเล่นได้รอบบ้านเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวให้ดู บ้านอีกฝั่งหนึ่ง นี่นะครับ เป็นโซนปลูกต้นไม้เนาะสามารถตัดแต่งอันนี้เจ้าเจ้าบ้านอ่ะเจ้าของบ้านเขามาตัดแต่งให้เรียบร้อยก่อนจะมาลงรีวิวนะครับ อ่ะในส่วนนี้นะ ค่อนข้างครบนะ ฟังก์ชันบ้านหลังนี้นะครับ อ่า สามห้องนอนสามห้องน้ำเลยนะครับสำหรับ ฟังก์ชันของตัวบ้านเนาะ อ่ะ เดินเข้ามาด้านในนะครับก็จะเจอกับห้องโถงที่ Built-in ตกแต่งเรียบร้อยนะครับ เห็นไหมตรงนี้ก็สามารถวางทีวีได้นะครับอันนี้เป็น ลิ้นชักเก็บของนะถึงแปดช่องเลยนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับเป็นลิ้นชักที่เขาแถมไปให้กับตัวบ้านเลยนะเนี่ยเป็นลิ้นชักแบบเนี้ย อ่ะอันนี้ด้วยป่ะอ่ะเห็นไหม เป็น อ่าแบบว่าของแถมเนาะอ่าเจ้าของบ้านเดิมนี้เขาคือให้ไปกับตัวบ้านเลยนะครับอ่ะตู้นี้ก็ด้วยนะ อ่า ผ้าม่านติดตั้งเรียบร้อยนะครับ นะมีผ้าม่านมีมุ้งลวดติดตั้งเรียบร้อยนะ นี่นะครับ อ่ะตรงนี้ก็จะเป็นประตูกระจกบานสไลด์นะครับสไลด์เปิดสามารถเดินทะลุออกไปข้างบ้านได้นะ คือด้านในเนี่ยพร้อมนะครับ ด้านในก็คือมีตกแต่งเพิ่มนะอย่างเช่นเนี่ยตรงนี้นะครับ เขาทำเพิ่มให้นะครับซึ่งบ้านมือหนึ่งในโครงการนี้ไม่มีนะ ใครที่หาบ้านที่แบบว่างบไม่เกินสี่ล้านหลังนี้เป็นตัวเลือกอีกหนึ่งหลังที่ไม่เลวเลยนะ นี่นะครับ คือของที่อยู่ในบ้านเนี่ยเจ้าบ้าน เจ้าของบ้านคนเดิมเขาแถมไปให้เลยนะเนี่ยอย่างเงี้ยเป็นชั้นวางของ เอาไปวางรองเท้าก็ได้นะครับ นะ พร้อมนะครับพร้อมอยู่พร้อม เข้าอยู่อาศัยก็อาจจะต้องซื้อเพิ่มในส่วนของเตียงหรือโซฟาเนาะ อ่ะทีวีอย่างเงี้ยอาจจะต้องซื้อเพิ่มมาตั้งตรงนี้นะครับ โซฟาสามารถซื้อมาตั้งตรงนี้เป็นห้องนั่งเล่นรับแขกอย่างนี้ได้นะครับ ประมาณนี้เลยนะ อ่ะในส่วนของ ห้องครัวอ่ะเดี๋ยวดูครัวก่อนแล้วกัน ห้องครัวนะครับ ก็พร้อมใช้งานเช่นกันนะสำหรับห้องครัวเนาะ นี่นะครับ เป็นเคาน์เตอร์บาร์ทรงตัว L มีซิงค์ล้างจานนะครับ หนึ่งอ่างแบบนี้นะเตาแก๊ส มีให้นะครับฮูดดูดควันก็มีนะนี่ติดตั้งเรียบร้อยนะครับ อ่าสำหรับฮูดดูดควันนะ นี่เห็นไหมช่องเก็บของด้านล่างเยอะมากนะครับ นี่ตั้งถังแก๊สได้นะ ที่เก็บจานเก็บช้อนแบบนี้นะครับ คือแยกเป็นช่องๆให้แบบนี้เลยนะสวยมาก นะครับ ชั้นล่าง นี่แบบนี้เลยนะครับ คือครัวนี่ ค่อนข้างสวยนะครับสวยมาก ใครที่รักการทำครัวนะถูกใจแน่นอนนะครับอ่ะ ด้านบนก็เป็นที่เก็บของเหมือนกันนะ นี่แบบนี้นะครับเห็นไหม สวยมาก นี่เห็นไหมช่องเก็บของเยอะมากเลยนะครับ ค่อนข้างสวยเลยนะครับ อ่าใครที่อยากนัดชมตัวบ้านเดี๋ยวผมจะ ให้ช่องทางการติดต่อนัดชม ไว้ท้ายคลิปนะครับอ่ะโอเค ห้องน้ำที่อยู่ด้านล่างนะครับห้องแรกนะ ตกแต่งพร้อมใช้งานเช่นกันนะอ่าฝักบัวมีนะครับ โซนอาบน้ำอยู่ฝั่งนี้เนาะ สุขภัณฑ์นะครับเอ่อพร้อมใช้งานนะ กระจกอ่างล้างหน้าล้างมือพร้อมนะครับ อ่าโอเค เดี๋ยวเราไปชมชั้นสองกัน บันไดก็ค่อนข้างกว้างเนาะเดินขึ้นบันไดมาตรงนี้นะครับ แข็งแรงมั่นคงมากเลยไม่ไม่แบบว่าไม่เอียดอาร์ตนะ แล้วก็เดินขึ้นมาก็แบบ เลี้ยวนิดนึง ก็จะเจอกับห้องนอนห้องแรกนะครับอยู่ขวามือหลังจากขึ้นบันไดมาเนาะ อ่ะห้องนอน ติดตั้งผ้าม่านเรียบร้อยนะครับ เป็นกระจกบานสไลด์แล้วก็มีมุ้งลวดเรียบร้อยนะ วิวด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้นะครับใกล้ชิดธรรมชาติมาก อ่าเห็นไหม สวยมาก อันนี้ก็เป็นของแถมนะครับที่ เจ้าของบ้านคนเดิมเขาแถมไปให้เลยนะ <coughs> อ่ะ โอเคเดี๋ยวขอปรับนิดนึงนะทุกคน มันเอียงมันเอียง โอเคไปช่างมันเถอะ มา ห้องนี้นะครับสามารถเพิ่มเติมในส่วนของตู้เสื้อผ้าเข้ามาได้เนาะ โต๊ะเครื่องแป้งอย่างนี้ก็ได้นะครับหรือจะเอาทีวีมาตั้งฝั่งนี้ก็ได้หรือจะใช้เป็นห้องพระก็ได้นะครับ ถ้าจะแต่งเป็นห้องนอนสามารถวางเตียงสามฟุตห้าฟุตได้นะครับ พื้นเนี่ยก็จะเป็นพื้น เอส พี ซี นะพัสดุอย่างดีนะครับ กันชื้นกันเชื้อรานะ อ่าโอเคถัดมา ก็จะเป็นห้องน้ำห้องที่สองนะครับ ห้องน้ำก็พร้อมใช้งานเช่นกันนะครับ มีหน้าต่างบานกระทุ้งหนึ่งบานระบายอากาศด้านหลังนะครับ หลังบ้านก็จะหันทางทิศใต้นะสำหรับบ้านหลังนี้นะครับ ก่อนส่งมอบก็จะมีการทำความสะอาดบิ๊กคลีนให้ก่อน นะครับ ห้องน้ำเป็นประมาณนี้มีผ้าม่านกั้นเวลาอาบน้ำให้ด้วยนะครับ สุขภัณฑ์พร้อมใช้งานอ่างล้างหน้าล้างมือสายฉีดน้ำอะไรต่างๆนะ อ่า ไปห้องนอนห้องที่สอง ก็มีเตียงให้แบบนี้นะครับสำหรับห้องนอนห้องที่สองนะ สามารถซื้อฟูกที่เป็นฟูกแบบนี้มาวางได้เลยนะครับ แอร์ติดตั้งเรียบร้อยมีผ้าม่านมุ้งลวดนะครับกระจกบานสไลด์แบบนี้นะ อยู่ใกล้ชิดธรรมชาติมาก นะครับ อ่ะในส่วนของด้านล่าง จะมีที่เก็บของแบบนี้ให้ด้วยนะ อ่ะมี เยอะด้วย มีตรงนี้อีกอึ๊บ แล้วก็มีตรงนี้อีก นี่เห็นไหม อันนี้คือที่เก็บของใต้เตียงนะ เป็นลิ้นชักใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะครับ ในส่วนของตู้เสื้อผ้านะครับ เปิดออกมาแบบนี้ อืม นี่คือของแถมที่แถมไปให้กับตัวบ้านนะสำหรับห้องนี้ก็ ครบเหมือนกันนะเห็นไหม ตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งนะครับ เป็นโซนแต่งตัวเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นลิ้นชักนะครับอ่า พร้อมใช้งานนะสำหรับห้องนี้นะครับ ลืมเปิดไฟเมื่อกี้ไม่เป็นไร โอเคห้องนอน master นะครับ ก็จะหัน ฝั่งนี้จะเป็นทางหน้าบ้านนะครับหันทางทิศเหนือนะหน้าบ้านหันทิศเหนือนะครับ ห้องนอน master เป็นของ อ่าอันนี้ก็จะเป็นที่นอนของเจ้าของคนเดิมนะครับเขายังไม่ได้มาขนออกเนาะ ก็ลองจินตนาการตามคร่าวๆดูว่าถ้าคุณเข้ามาใช้แบบว่าตรงนี้เป็นพื้นที่ห้องนอนของคุณอ่ะ เออมันจะหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้เขาแบบว่าน่าจะอยู่แบบสบายๆเนาะ แอร์ก็มีติดให้เรียบร้อยนะครับพร้อมใช้งานนะ อ่า ด้านหน้าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับมีหน้าอ่ามีผ้าม่านสองชั้นนะเป็นชั้นหนึ่งเป็นแบบบาง อีกชั้นก็จะเป็นแบบหนาแบบนี้นะครับ อ่ามุมมองที่มองออกมาจากทางหน้าต่างก็จะ เห็นเพื่อนบ้านได้แบบนี้เลยนะ นี่แบบนี้นะครับ เป็นกระจกบานใหญ่เลยนะ นี่นะครับ อ่า ก็ built-in เข้าเนี่ยแค่แค่ค่า built-in ตกแต่งภายในนะครับ ก็เขาบอกว่าประมาณ ห้าแสน เลยนะ ที่ตกแต่งบ้านหลังนี้นะครับ รวมทั้งพวกหลังคาหน้าบ้านอะไรต่างๆนะครับ อ่ะโอเค ในส่วนของ อ่าห้องแต่งตัวที่อยู่ในห้องนอน master นะครับ อันนี้ก็ตกแต่งขึ้นมาแบบว่าโอ้สวยงามนะ อันนี้เสื้อผ้ายังไม่ได้ขนออกเนาะ เป็นตู้แบบนี้นะครับ อันนี้ก็แถมไปให้กับตัวบ้านเลยเนาะ มีลิ้นชักเก็บของอะไรต่างๆพวกนี้นะครับ ในส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นกระจกบานใหญ่นะ อ่า นี่เอาตะกร้าเสื้อผ้ามาวางตรงนี้แล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับ กระจกบานใหญ่แบบนี้เลยนะ อ่ะส่วนห้องน้ำที่อยู่ในห้องนอน master เป็นห้องน้ำห้องที่สามนะครับ มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้นะ อ่า แล้วก็จะมีม่าน แบบนี้นะครับ เวลาอาบน้ำก็เอาม่านบังได้เนาะ อ่า พร้อมใช้งานนะบ้านหลังนี้นะครับ พร้อมอยู่อาศัยนะครับ อ่า เห็นไหมโถสุขภัณฑ์สายฉีดน้ำอะไรต่างๆ ก็ยังเป็นของแบบ ใหม่ๆเลยนะ อันนี้ก็น่าจะเพิ่งเปลี่ยนออกยังไม่ได้เก็บนะ อ่าสำหรับฝักบัวนะครับ อ่า สวยงามพร้อมอยู่อาศัยเนาะ ใครที่สนใจบ้านหลังนี้นะ อยากให้รีบติดต่อเข้ามานะครับ เดี๋ยว อ่าอ่าโอเค ติดต่อเข้ามาตามช่องทางการติดต่อที่ผมขึ้นไว้ให้บนหน้าจอตอนนี้ได้เลยนะ นะครับ สามารถติดต่อขอข้อมูลเพิ่มเติม สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ หรือจะนัดวันเข้ามาชมตัวบ้าน สามารถนัดเข้ามาได้เลยนะครับ นะรีวิวคร่าวๆสำหรับบ้านหลังนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่รับชมนะครับ อย่าลืมกดติดตามเอาไว้นะครับ เพราะบ้านหลังต่อไป อาจจะเป็นบ้านของคุณ นะครับ เวลาผมลงคลิปคุณจะได้ไม่พลาดนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่รับชมมาถึงตอนนี้นะครับ สวัสดีครับ